มาพี่น้องมาเฮ็ดแคบหมู แคบหมูใส่กระเทียมเจียว ซิมก่อนพี่น้อง รสชาติเพิ่นสิกลมกล่อม ยายสิเฮ็ดน้ำใส ใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อย ให้มันออกหวานๆ เพิ่มอีก แซ่บปากเฮาล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเอาสูตรผู้ใดดอก ไม่ต้องไปเอาสูตรใครเลยจ้า สูตรปากเจ้าของนี่แหละจ้า ตุ๋นเนื้อไปเรื่อยๆ กึบ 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 ปิดไว้ก่อน พอแล้ว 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 เทไว้เลย โขลกถั่วป่นบ่ต้องให้มันละเอียดคักดอก จุกๆ สักสองสามบาท จะบ่ได้ยำเม็ดไว้นำจั่งอร่อย จ้า เปิดพระอบ หยุดแตกหรือยังคะ เฮาเจียวใส่กระเทียมซื่อๆ ดอกพี่น้อง เจ้าแตกเลย ปิดต่อ ปิดตำนาน พอตาเกี่ยวกระเทียม เกี่ยวแคบหมูใส่กระเทียมเสร็จ ยายก็สิเอาหม้อตั้ง หม้อไว้จะลวกเส้น เฮ็ดอยู่กับจั่งซี้ล่ะสะดวกสบายพี่น้อง ยายก็มีหม้อก๋วยเตี๋ยว ขี้คร้านขนออกมาล้างมานั่นเด้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แบบลูกทุ่ง ล้างง่ายๆ กินสามสี่ถ้วย ห้าถ้วย สามคนสี่คน คนละถ้วย จบ ดีกว่าไปซื้อ ก็ซื้อกินพี่น้องจ๋า ซื้อกินมันก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าเฮามีเครื่องแล้ว เฮาก็เลยเฮ็ดกินเอา พอตัดอันแคบหมูออกสีไปทางเหลืองจักหน่อย ยายก็หยาดหยดน้ำส้มสายชูลงไป ก็จะกรอบ กรุบๆ กรอบๆ ยายบ่ได้เจียวให้เบิ่งดอก เจียวแต่แคบหมูเลยจ้าพี่น้อง กระเทียมก็ได้ ยายก็สิค้างหม้อ ไปทะลวกจ้า ส่ำนี่ละจ้า ตุ๋นเนื้อจ้า เห็นหงบ่คะ ตุ๋นเนื้อก่อน ยายก็มีลูกชิ้นอยู่ ใกล้สิเหลืองแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า